อย่างแรกเราต้องมีอุปกรณ์ในการผ่าตัด 1. เอาไส้เดือนมาน็อกกับแอลกอฮอล์ พอมันน็อกแล้วเอาที่คีบแล้วคีบมันขึ้นมาเช็ดกับกระดาษทิชชู่ให้มันแห้ง 2. เอาไส้เดือนวางไว้บนถาดผ่าตัด ให้หลังอยู่ด้านบนและลำตัวเหยียดตรง 3. ปักหมุดตัวแรกไว้บนลำตัวป้องที่ 1 และหมุดอีกตัวป้องสุดท้ายของลำตัว 4. ใช้กรรไกรผ่าตัดสอดเข้าทางปากผ่านแนวข้างลำตัวไปจนตลอดตัวและระมัดระวังไม่ให้โดนอวัยวะภายใน 5. ใช้เข็มหมุดดึงผิวหนังให้แผ่กว้างตลอดลำตัว 6. ศึกษาและสังเกตอวัยวะภายในและระบบทางเดินอาหารของไส้เดือน อวัยวะของไส้เดือนดินมีหน้าที่ดังนี้ ปากทำหน้าที่ขุดดินใช้ในการเคลื่อนที่และกินอาหาร คอหอยทำหน้าที่ช่วยในการกลืนอาหาร ทำให้อาหารผ่านช่องพักอาหารได้ หลอดอาหารทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอาหาร กระเพาะพักอาหารทำหน้าที่เป็นเหมือนถุงผนังบางช่วยในการย่อย กึ๋นทำหน้าที่บดอาหารให้เล็กลง ลำไส้ทำหน้าที่ปล่อยน้ำย่อยออกมาย่อยอาหาร อาหารที่ย่อยแล้วจะถูกดูดซึมเข้าสู่เซลล์ ทวารทำหน้าที่ขับถ่ายกากอาหารออกจากร่างกาย